สวัสดีค่ะ พบกันกับครูกิ๊กในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้ครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องอัลกอริทึมและการแก้ปัญหาอย่างง่าย ก่อนอื่นเรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วเรียนอะไรไป เห็นไหมคะ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไร เขากำลังกลับบ้านนั่นเอง เอ๊ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ในภาพ ในรองเท้า มีชื่ออยู่สองคน เอ๊ะ ตกลงเป็นรองเท้าของใครกันแน่นะ เป็นของโน้ตหรือของต๋อง เอ๊ะ กลับไปบ้านนี้จะโดนคุณแม่ดุไหมนะ อ่า มาดูปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาก็คือ สลับรองเท้านักเรียนกับเพื่อน เอ๊ะ แล้วเขาจะแก้ไขปัญหายังไงดีล่ะคะ อ่า เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหา วิธีที่หนึ่ง ติดชื่อตัวเองไว้ที่รองเท้า ถูกไหมคะ วิธีที่สอง ทำสัญลักษณ์ของตัวเองไว้ที่รองเท้านั่นเอง แล้วนักเรียนล่ะคะ มีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงบ้างลูก ลองบอกคุณครูมาสักหนึ่งวิธีสิคะ อ่า เรามาทบทวนเนื้อหาต่อไปนะคะ ครั้งที่แล้ว สังเกตรูปทรงเรขาคณิต เห็นไหมคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งตัวอย่างเห็นไหมคะ ที่สีดำๆ สังเกตรูปเรขาคณิตนะคะ อ่ะ ภาพที่หนึ่งคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ภาพที่สอง เป็นรูปวงกลม ภาพที่สาม ภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพที่สี่ ภาพกี่เหลี่ยมคะเนี่ย หกเหลี่ยมนะคะ หกเหลี่ยม และภาพสุดท้ายก็คือภาพสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่าเรามาเข้าเนื้อหาบทเรียนกันดีกว่า วันนี้ครูจะสอนเรื่องอัลกอริทึมนะคะอ่ามาดูซิอัลกอริทึมคืออะไร อัลกอริทึมก็หมายถึงขั้นตอนและลำดับการประมวลผลในการแก้ปัญหาใดๆปัญหาหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้ผู้พัฒนาโปรแกรมเห็นขั้นตอนและก็เขียนโปรแกรมอย่างง่ายขึ้นนะคะอ่าเรามาดูว่าในการเขียนอัลกอริทึมนี้เราจะเขียนแบบไหนได้บ้างอ่าวิธีการเขียนอัลกอริทึมแสดงจากการอธิบาย หรือการวาดภาพ หรือการใช้สัญลักษณ์นั่นเองอ่ามาดูกันสัญลักษณ์ของอัลกอริทึม สัญลักษณ์แรกคืออะไรเอ่ยอ่ามาดูสัญลักษณ์อันแรกเลยค่ะอ่านักเรียนคิดว่าอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมมนนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมมุมมน หมายความว่าการเริ่มต้นหรือจบการทำงานนั่นเอง เด็กๆจำไว้นะคะ มาดูสัญลักษณ์อันที่สอง สี่เหลี่ยมผืนผ้า หมายความว่าเป็นการปฏิบัติงานหรือกระบวนการนั่นเอง ดูสัญลักษณ์อันที่สามนะคะอ่าเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ อันนี้หมายถึงการตัดสินใจนะคะ อันนี้ความหมายก็คือการตัดสินใจนั่นเอง อันต่อไปเลยค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปเลยอ่าอันนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง ความหมายก็คือเป็นการนำข้อมูลเข้าทางแป้นพิมพ์ เห็นไหมคะอ่าดูอันต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นรูปวงกลมนะคะ รูปกลมๆเล็กๆนี้ หมายหมายความว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ จุดเชื่อมต่อ และสัญลักษณ์อันสุดท้ายนะคะก็คือ อ่า เป็นทิศทางการดำเนินงานเป็นลูกศรนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างอัน ตัวอย่างอัลกอริทึมกันดีกว่า อ่า ต้อง เราต้องการจะเดินทางไปโรงอาหาร นะคะ เรามีตัวอย่างในการเขียนอัลกอริทึม อ่ะ มาดูกันค่ะ อ่ะ เราสามารถเขียนอัลกอริทึมเป็นผังงานได้ดังนี้ อ่ะ ดูวันที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้น อ่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆจะเป็นสีเขียว เป็นสี่เหลี่ยมมน คือการเริ่มต้น ไปที่ประตูหน้าโรงเรียน เห็นไหมคะ ประตูหน้าโรงเรียน อ่ะ แล้วก็เดินตรงไป จนถึงอาคารสาม เห็นไหมคะ อาคารสามอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดินตรงไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย กระบวนการต่อไปก็คือเลี้ยวซ้าย นะ ต่อไปก็ พอเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็เป็นไงคะ เดินตรงไปจนถึงอาคารห้า อ่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จก็เดินตรงไปที่อาคารเจ็ดนะคะ ที่อาคารเจ็ด พออาคารเจ็ดนะคะ ก็เดินตรงไปอีกนะคะ เดินเข้าไป ใต้อาคารเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นกระบวนการทำงาน แล้วก็ ถึงโรงอาหาร แล้วก็แสดงสัญลักษณ์จบการทำงานนั่นเองนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างอันต่อไปเลยค่ะ อ่า ตัวอย่างอันที่สองนะคะ คุณครูบอกว่า อ่า เด็กๆ ก่อนกลับบ้านต้องทำความสะอาดห้องเรียนก่อนนะคะ อ่า ห้องเรียนที่เราใช้ทำกิจกรรม เป็นพื้นที่ที่เราจะต้อง ช่วยกัน แล้วก็ร่วมกันทำความสะอาดก่อนกลับบ้านนะคะ อ่ะ มาดูซิเงื่อนไขการทำความสะอาดในห้องเรียน เริ่มต้นเลย ห้องเรียน อ่ะ ห้องเรียนสะอาดเก็บกวาดเสร็จแล้วนะคะ เราทำความสะอาดเก็บกวาดเป็นระเบียบแล้ว อ่ะ เงื่อนไขตัดสินใจถ้ามัน ถ้ามันสะอาดจริง อ่ะ ก็จะลูกศรก็จะมาที่จริง แล้วก็สามารถเดินทางกลับบ้าน แต่ถ้า ยังไม่สะอาด มันไม่จริง ก็มาที่ด้านไม่จริง แล้วก็ลูกศรลงมา ทำความสะอาด ห้องเรียนใหม่ นะคะ ก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนว่าเราทำความสะอาด ยังไม่สะอาดเราก็ต้องทำใหม่ ทำจนกว่าจะสะอาด แล้วก็สามารถกลับบ้านได้ แล้วก็จบการทำงานนั่นเอง เห็นไหมคะ สัญลักษณ์เริ่มต้นกับจบนี้คืออันเดียวกัน นะ มาดูขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียน อ่ะ ที่เริ่มต้น เราทำอะไรก่อนเอ่ย อ่ะ อันดับแรกก็คือลบกระดานนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้น แล้วก็จัดโต๊ะ พอจัดโต๊ะเสร็จแล้วเราก็เอาขยะไปทิ้ง พอเอาขยะไปทิ้งก็ จบการทำงานนั่นเองนะคะ พอจบการทำงานแล้วเราก็กลับบ้านได้นะคะ เอ๊ะ เด็กๆมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ อ่า แบบฝึกหัดอันที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนผังงานการทำไข่เจียว อ่า เด็กๆเคยทำไข่เจียวใช่ไหมคะ อันดับแรกทำอะไรเอ่ย ช่วยตอบคุณครูที นะคะ ให้นักเรียนเอาคำตอบข้างบนเนี้ยเลือกคำตอบแล้วก็มาเรียงลำดับนะคะ มาดูอันแรก อย่าลืมใส่อันที่หนึ่งนะคะ สัญลักษณ์อันที่หนึ่งที่เป็นรูปสีเขียว มันคืออะไร นะคะ สองอันนี้ นอกนั้นนักเรียนก็เอาขั้นตอนมาใส่นั่นเอง นะคะ อ่า ใบงานอันที่สองเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็เลือกขั้นตอน นะคะ ขั้นตอนอันนี้ก็คือการ เอ่อทำกิจวัตรประจำวันก่อนที่นักเรียนจะไปโรงเรียน นักเรียนทำอะไร นะคะ อันนี้เป็นใบงานเป็นแบบฝึกหัดนะคะ จะอยู่ใน อ่า ลิงก์นะคะ จะเห็นคำตอบทันทีนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ครูกิ๊กก็มี เอ่อ เรื่องเพียงเท่านี้ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบาย